มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับรณรงค์กันหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้อุบัติเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดยาวหรือไม่เกิดได้เลยยิ่งดีอยากจะเป็นส่วนหนึ่งง่ายๆแค่มาร่วมสนุกกับเราครับแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลกันด้วยนะครับกับ
ค่ะ ค่ะ
Mono Twenty Nine และสสสครับเพียงแค่แชร์ประสบการณ์กันหน่อยวันนี้อยากให้ทุกท่านได้แชร์ประสบการณ์เฉียดตาย
อืม
คุณผู้ชมมีประสบการณ์ไหม
อืม ค่ะ
ประสบการณ์เฉียดตายเพราะว่าดื่มแล้วขับเนี่ย
อ๋อเพราะดื่มแล้วขับ
อ๋อเพราะสาเหตุดื่มแล้วขับ
เพราะดื่มแล้วขับเนี่ยมาบอกหน่อยมาเล่าให้ฟังหน่อย
หรือไม่ได้ประสบด้วยตัวเองก็ได้นะ
ครับ
เอาว่าเราเคยเห็นหรือว่ารู้จักใครที่มีประสบการณ์แบบนี้
อืม อืม
ก็มาแชร์กันหน่อยนะครับ
หรือตกเป็นเหยื่อก็ได้นะ
น่า
หรือตกเป็นเหยื่อของการดื่มแล้วขับก็ได้นะเข้ามาแสดงความคิดความเห็นมาแชร์ข้อมูลกันหน่อยครับที่แฟนเพจ MONO News ของเรานะครับตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะครับจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากนั้นครับช่วงเวลาสองทุ่มคืนนี้เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีหนึ่งท่านที่จะได้รับรางวัลเป็นเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวยๆจากสสสนี่ครับแล้วก็มีข้อความดื่มไม่ขับนี่ฮะร่วมกันรณรงค์นะครับเพื่อไม่ให้อุบัติเหตุลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่
ครับและใครที่เป็นผู้โชคดีได้เสื้อแจ็คเก็ตนี้ไปแล้วนะครับอย่าไปถูกจับเพราะว่าดื่มแล้วขับนะ
อืม ค่ะ
อืม
ไม่ได้นะเสียชื่อ
ไม่ได้
ใส่เสื้อแล้วนะอย่านะ
หมด อืมคุณอุตส่าห์ตอบคำถามได้ถูกต้องหมดไม่
อย่านะ
ครับ
ได้นะคะ
อ่า ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในแต่ละวันด้วยนะครับ